ครับ
บ่มีก็บ่มีไฟใส่มาให้เขาเสียบปลั๊กมาเนี่ย
นี่ครับ ทุกคนเห็นยังเส้นนี้ไหม
เสียบปลั๊กไฟใส่บ้าน
เดี๋ยวผมจะทำมายากลนะครับผมจะทำมายากล
ไฟใหม่บ้านเนี่ย มันมันสูงไหวก็เป็นสายพ่วงพ่วงไอ้มาเสียบมาอยู่บ้านหลังนึงมันไม่ใช่ใช่น้อยใช่ไหม
หนังยางเปลี่ยนได้ครับ อันนี้ก็เหมือนปกติใช่ไหมครับ อ้าวหายไปไหน
มันไม่ได้ใช่หลอดเดียวเนาะ
อ้าวอยู่นี่แล
มั้นใช่โทรทัศน์บัตรลมตู้เย็นอะไรอะไรโอ้แอร์อะไรอะไรเงี้ยไหมล่ะ
ว เมื่อกี้ผมทำหายแล้วก็ กลับมามืออีกมือหนึ่ง
มันก็
ผมจะสอนนะ
ไอ้ปลั๊กแค่นั้นมันเสียบมันไม่พอหรอก
ครับ อย่างแรก
มันไม่พอ มันไม่พอ
ใช้
ไม่มัน
จ่าย
ยาง
อยู่มันอยู่ตรงนี้
เส้นใหญ่นะครับ แล้วเราก็ ดึงมาแบบนี้นะครับ
สาย
แล้วก็ใช้นิ้วโป้งบีบ
สายสาย
สายปลั๊กมัน
ไว้แล้วก็เอียงนะครับ
ถ้าสายเล็กนิดเดียวไม่ได้เลย
แล้วก็ สอดเข้านิ้วโป้งแล้วก็สอดสี่นิ้ว
ไฟมันแรง
เพราะเห็นเป็นปลั๊กหนึ่งปลั๊กแข็งแล้วก็สายสายเมนคล้ายๆกับสายใหญ่อ่ะ
ที่เหลือ แล้วเราก็ใส่ มือ อันนี้เข้าไป
ของพ่อก็มีอยู่ที่พ่อเดินเมนตรงนี้แหละ
มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ปรึกษาใครทำไมถามมาปกต่างๆมันใช่ได้
แล้วเราก็ปล่อยนิ้วโป้งตรงนี้ครับ ปล่อยนิ้วโป้ง
จะได้อยู่แต่ว่าอย่าพยายามอย่าใช้เยอะ
แล้ว มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเปลี่ยนมือ ฝากกดไลค์
ไม่ใช้เชือกใช้อะไรปลั๊กก็ไม่ร้อนไม่อะไรก็ไปทำอยู่เรื่อยแหละ
ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ผมจะไม่มีกำลังใจ ฝากกด sub สี่สิบ sub ด้วยนะครับ
ต้องไปขอทะเบียนบ้านก่อน
บ๊ายบายนะครับ
ถ้าไปขอไฟก็ต้องลงเสาอีก
บ๊ายบายนะ
แต่ค่าขอเนี่ยจะหมดอีกเท่าไหร่